เรือนไมล์ fortuner ปี 05 นะครับ ตัวแรก เลขไมล์ 418 441 418 441 นะครับ ก็เข็ม ความร้อนนะครับจำลองไว้อยู่ตรงกลางโอเคนะครับ เข็มน้ำมันก็ ตรงกลางนะครับ เข็มน้ำมันก็ตั้งเอาไว้เกินครึ่งหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ถูกต้องนะครับสองเข็มนี้ทำงานถูกต้อง ก็มีวัดรอบนะครับ ยังไม่ได้ test ความเร็วยังไม่ได้ test เดี๋ยวผมจะ test นะครับ วัดรอบและความเร็ว วัดรอบนะครับ ตั้งไว้ 4,000 นะครับ โอเค ถูกต้องครับ นะครับ อันนี้ทำงานถูกต้องนะครับ ความเร็ว ความเร็วไม่ขึ้นเลยครับ มีขึ้นมากระดิกนิดนึงมีกระดิกกระดิกมานิดหน่อย อันนี้คือตั้งไว้200เลยนะครับ ถ้ามันปกติมันต้องขึ้น200อันนี้ก็น่าจะเสียนะครับ เข็มความเร็วเดี๋ยวต้องถอดมาดูว่าอะไรเสีย น่าจะเป็นที่มอเตอร์นะครับ โอเคครับ ก็อาการเสียนะครับของไม้ตัวนี้ตามที่แจ้งมาคือเข็มความเร็วมีปัญหานะครับ ก็ไม่ขึ้นเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ขึ้นเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวซ่อมครับ หลังจากเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ อันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนมอเตอร์ ตรงกลางใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เข็มความเร็ว test ดูนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เข็มไม่ขึ้นครับ อันนี้คือเปลี่ยนมอเตอร์ตัวใหม่แล้วนะ เข็มไม่กระดิกเลยครับ มีกระดิกนิดหน่อยคล้ายๆเมื่อกี้นะครับเฮ้ยมีขึ้นมาเยอะๆแล้ว อันนี้คือมันต้องขึ้นมาถึง200เลยนะครับ ต้องแช่อยู่ที่200เลย ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ เรือนไมล์ fortuner นะครับ เลขไมล์418441 นะครับ 418441 อันนี้หลังซ่อมนะครับ ซ่อมเรียบร้อย ซ่อมเข็ม ความเร็วเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนมอเตอร์นะครับ เพราะมอเตอร์ไม่ได้เสีย ซ่อมวงจร ก็ test เลย เข็มขึ้นถึง200เลยนะครับ แต่ต้องอยู่นิ่งๆอย่างนี้นะฮะ ถูกต้อง กดเลขทิปดูเลขทิปก็เดินนะครับ 0.5 0.6 นะครับ ก็ถือว่าปกตินะครับ เข็มวัดรอบ 4,000 โอเค เข็มน้ำมันเข็มความร้อนนี่ก็ จำลองขึ้นมานะครับ ถูกต้องครับ ก็ซ่อมเรียบร้อยครับ โอเคครับ